พี่น้อง จักแต้มอ้วน
สี่ครับสี่
เอ้ยสวยงามครับสี่แต้มงามๆเลยครับ ไม้เดียวครับ ยิงมือถือเยอะแต้มอ้วน
ยิงบ่ถืออยู่ประมาณ
สอง งานตอก ตอกนะครับ โอ้ไกลๆพี่น้องโอ้ โอ้ เอฟเลยครับพี่น้อง ใส่งามเลยเหรอครับเมื่อมึงพี่น้อง ข้างหู้เลยครับ นี่พี่น้อง มันก็ต้องขวดหู้หันนี่ครับนี่ พี่น้อง ยาวมันหู้ครับตอนนี้มันก็ฝนตก หู้มันครับ นี่มันก็ต้องขวดหู้หัน หู้ครับ หูมันเห็นไหมพี่น้อง นี่ มันก็ออกมาจากหูแล้วครับหันนี่ สันเอาโดนเต๋อครับหัน มีอีกตัวหนึ่งครับหันตัวหน่อย ตัวหน่อยมันนั่นนั่นนี่พี่น้อง มันมาอะไรพี่ที่แรกกันสันปุ๊บเขาไม่พี่เลยพี่ พี่แต่ว่าพี่มันคว้างมันเลิกครับ คว้างมันเลิกพี่น้องมัน มันมันหนีมันยางมันครับพี่ พี่มันยางผ่านหนีไปพี่ผุนมันเข่าผุนไปมันเลยยิงบ่ได้ครับผุน คว้างมันมันอยู่ในโผงหญ้ามันก็ยางน้ำโผงหญ้าโอ้ อ่ะถือว่ากันยังไงตัวนี้ครับ โอ้เอพี่น้อง หมาครับแต้มแรกเข้าครับมื้อนี้ ฮะส่วนนี้ผมก็อย่าเป็นหมายเก่านะพี่น้องเนาะผมก็อย่าพยายาม สิบ่ได้แอวนะครับเพราะว่ายิ่งหมายเก่าเพราะว่ามันผมแอวดูเหรอแล้วมันเข่าแล้วมันคือมันลึงนะครับมันลึงมันลึงเสียงแอวนะครับเนาะ ก็จะมาเปลี่ยนเป็นอันนั้นเอาครับสิมาเปลี่ยนเป็น สันตอกนะครับเนาะเปลี่ยนเสียงต่อมึงเนาะครับเนาะ อ่ะแต้มแรกครับมันหมานนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวไม้นี้ครับเดี๋ยวลองสันต่ออีกข้าวนึงครับนะครับเนาะ ไปขออนุญาตเก็บครับ เดี๋ยว มึงแต้มให้พี่น้องมึงแต้มก่อน โอ้ บ่สอบเลย อ่ะ แต้มครับ บักเอฟเลยครับบักเอฟเลย สวยงามครับแต้มแรกอ่ะมันมาเนาะพี่น้องขึ้นนี่ เริ่มต้นดีๆครับเห็นหนูหลายพี่น้องเข้าไม้แล้วก็เห็นไม้นั่นอยู่แต่ว่ามันยิงบ่ทันนะครับนี่ก็ เลิกลมมาใส่แล้วพี่น้องที่แรกก็บ่คือจังบ่มีลม อ่ะแต้มแรกมันมาครับ ผลงานครับแต้มแรกตอกนะครับเด้อบ่ได้เอาเด้อครับตัวนี้อ่ะมันมาครับ พี่พี่น้อง ถ่ายไปไปนะ มันถ่ายเอาไป เฮ้ยพี่น้องราคา พี่น้อง <laughs> มันแล่นผู้บูปลามาเลยพี่น้อง อุ้ยตอก ตอกคิ้วตัวนี้คักขนาดครับพี่น้องอุ้ย สงสัยได้ยินเสียงอะไรผุนครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันพี่น้อง โอ้ ก็ใส่ ใส่เบาๆพี่น้องอ่ะเดี๋ยวตอนขออนุญาตไม่ก่อนครับ ใส่งามพี่น้องใส่งามใกล้ๆกันนี่นะครับไม้ใกล้กันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บนึง โอ้เนาะ โอ้ใส่เบาครับใส่งามใส่งาม นะพี่น้องนะเดี๋ยวลองยิงอีก ครับเชิญอีกเนาะพี่น้องเนาะ ล่มพี่น้อง คือว่าล่มอยู่นะครับ แต่ว่า ผมสั่นเนาะอยู่เนาะน้อง น้องกรใบพริบดีครับได้ยินเสียงพอดีมากนะทางผลนะครับเนาะ ก็เลยจะคิดให้หันไปครับ เดี๋ยว ต่อครับต่อ ปิดเลย อ๋อ พี่น้องยืนตำแหน่งเก่าครับ ว่าหันมารอบแรกครับเห็นตัว เห็นเห็นตัวหัวเอ้ยว่าอยากยิ่งใหญ่ยิ่งมาถือพี่น้อง เออดุบดิบดุบดิบดุบดิบพี่นี่นะครับ โอ้ ต่อ ของแท้ดีครับต่อคู่นี้ครับมาทานครับ นะ ใส่เดียวกันก็ใส่มาหันครับ ชุดนี้สามตัวแล้วครับสามแต้มแล้ว อ่ะแล้วขออนุญาตเก็บครับมันมาครับแต้มที่สาม น้อง รุ่นนี้แล้วครับ รุ่นกำลังเป็นบาวกำลังหาวๆแล้วนะครับเนาะ รุ่นสองสามขีดนี่ครับนี่รุ่นนี้กำลังหาวๆเลยครับกำลังอยากหูอยากลองนะพี่น้องเนาะ ส่วนมากก็จะ นี่นะครับรุ่นนี้นะครับเขาไวกว่าหมู่ มันมาครับรุ่นนี้น่าจะมีหลายอยู่ครับ เพราะว่าเวิร์กนี้ก็เวิร์กใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ครับ อันนี้สามแต้มเลยพี่น้อง แต่เอฟตัวนึงได้รุ่น รุ่นนี้ก็จะเป็นขั้วเดียวกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปบอกอยู่นี่จะเข้าครับไป รุ่นไม้ต่อไปครับใกล้ๆกันนี่ละเดี๋ยวจะ กล้องครับไป ไปใกล้กันครับ โอ้พี่น้องเสียดายครับว่ากัน หญ้ามันรกโพดครับ มันมีมันมันแล่นนำคลองหญ้ารกนะครับ เขามาแล้วพี่น้องเห็นแต่หนวดมันหันว่าสิยิงเลยครับนึกว่ามันจะออกมาอีกครับมันก็แล่นนะแล่นนำโพรงหญ้าครับ ตื่นสักพักหนึ่งมันก็อยู่หันครับมันบ่ขึ้นมานะยิงยากครับเดี๋ยวลองไปย้ายหมายอื่นครับไป เอ้ยพี่น้อง คึกคักเลยพี่น้องมัน สองตัวครับ ตัวนี้เขามา สู้อยู่นี่ โอ้ยออกมาเป็นแปลนพี่น้องยิ่งบ่ถึกพี่น้องก็จะถืออยู่หรอกนะจะซุยนะครับเพราะมันมันมันดิ้นอยู่นะครับ ตัวสองมาอีกอยู่หมู่เดียวกันนี่ครับตัวสองมาไกลๆแต่ว่าเห็นแต่สันหลังครับตัวใหญ่กัน โอ้ยตัวงามพี่น้อง ที่ได้ครับ โอ้ยไกลๆพี่น้องยิ่งมือถือตายตายตาย โอ้ยมานี่งูหลายคักครับ ตัวใหญ่ผมนะครับสองตัวครับ อ่ะไว้นี่แหละครับเดี๋ยวงวดหน้าเข้ามามึงใหม่เนาะน้อง ได้ง่ายไหมครับ อืมลอง เอาจนได้ครับ เอ้ย ไกลนะครับเห็นตัวตุ่มตุ่มตุ่มอยู่ในป่าหมดละ เงียนเราจนได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง ว้าย แต้มที่สี่ครับไม้นี่โอ้ นี่จะใส่เดียวกันครับงามเลยพี่น้อง โอ้เสียดายตัวใหญ่สองตัวนี้พี่น้อง ไปเป็นยังครับ แต้มที่สี่มันหมานครับ ไปไปรุ่นอีกยังบ่ยอมครับแต้มนี้ สี่ละสี่เอาอีกครับแต้มนี้ไม้นี่ ไป พี่คลิป พี่คลิปแล้ว ใส่โอ้พี่น้อง จักแต้มอ้วน
สี่ครับสี่
เอ้ยสวยงามครับสี่แต้มงามๆเลยครับ ไม้เดียวครับยิ่งมือถือเยอะแต้มอ้วน
ยิงบ่ถืกอยู่ประมาณ
สอง
สองแต้มครับ
<laughs> ใกล้ๆเด้
อยู่อยู่ไกลๆครับ
<laughs> ประมาณไกลๆก็ถือดอก <laughs> ว่าสนก็ถือไกลๆเนาะ
มันไกลๆนี่แป๊กเอาแป๊กเอา
แป๊กกันนี่
ถืกทุกเม็ด
ถือจุเม็ด อ่ะสวยงามครับ ยังอยู่จมยัง